นะครับกลับมาสู่ช่วงที่2 รายการพระเครื่องกรุงสยาม
ใช่ ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดโลกพระเครื่องนะครับ
เปิดโลกพระเครื่อง ค่ะ
คุณมด
ฮะเราก็ต้องพูดถึงเรื่อง
เราจะเล่าถึงเรื่องวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่ง
ตอนนี้กำลังโด่งดังมาก
โด่งดังมากๆนะครับพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะครับจัดสร้างโดยวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับของในรอบปี
ใช่ค่ะ จอมราชันค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้เรามีภาพ
นะครับ
VTR มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมด้วยนะคะชมบรรยากาศในงานเลย
นะครับเรื่องราว
อืม
พิธีพุทธภิเษกเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่ 2 วันนะครับก็คือวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
28 สิงหากับ 29 สิงหาที่ผ่านมานะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็จัดสร้างโดยวัดพระศรีเลยนะคุณวศนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็ไฮไลท์สำคัญจริงๆเนี่ยเอาเฉพาะตัววัตถุมงคลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบูชาขนาด 9 นิ้ว
ค่ะ
นะครับพระบูชาขนาด 5 นิ้วนะครับรวมไปถึงเหรียญหล่อฉลุประกอบ
อืมค่ะ
นะฮะเหรียญหล่อฉลุประกอบกันนะครับก็งดงามนะครับรวมไปถึงเหรียญปั๊ม นะครับเหรียญปั๊มแล้วก็รวมไปถึงพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์
อืม
พิมพ์อกเราเสาห้าอกเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับย้อนยุคว่าอย่างนั้นเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
ค่ะ แล้วก็มีพระนเรศวรด้วย
แล้วก็มีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ ใช่ อืม
นะครับพิธีพุทธภิเษกเนี่ยนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่2วันคือวันที่
ค่ะ
28 สิงหา
ค่ะ
กับ 29 สิงหา
อืม
นะครับบรรยากาศใน พิธีบรรยากาศในห่วงช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นด้วยการบวงสรวงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามิ
ก็ บวงสรวงออกมาเป็น
สุ
สองวาระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สองวาระ สองสถานที่ 3วาระ 2 สถานที่
อืม
วาระแรกเนี่ยนะครับก็คือในวิหารเลย
ติยัมปิสัง
ค่ะ
นะครับบวงสรวงกับองค์หลวงพ่อพระพุทธชินรา
ฆังสรณังคัจฉามิ
ค่ะ
ชนะครับภายในวิหารนะครับก็มีพระเถรานุเถระนะครับ กับพราหมณ์นะครับมาทำพิธีนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นวาระที่2ก็คือมาบวงสรวงกันหน้าวิหาร
อืม
นะครับก็บวงสรวงเทวดาอารักษ์นะครับที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนั้น
ค่ะ
นะครับผมรวมถึงอดีตเจ้าวาด
อืม
นะครับของวัดพระศรี
ค่ะ
นะครับวาระสุดท้ายเนี่ยในการบวงสรวงนะครับในวันเดียวกันเลยนะครับก็บวงสรวงที่นะครับวังจันทร์
อืม
นะครับพระราชวังจันทร์
ค่ะ
ก็ไม่ไกลจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสักเท่าไหร่
อืม
นะครับก็มีนายทหารจากกองทัพภาคที่3 นะครับมาร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมายเลยระดับนายทหารทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะระดับนายพลเลยนะคะ
นะครับ ระดับนายพลทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกนะครับพิธีพุทธาภิเษกในวันแรกเนี่ยนะครับก็จะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะช่วงเวลาสักประมาณ
อืม ค่ะ
10 โมง
ค่ะ
นะฮะพิธีพุทธาภิเษกเริ่ม อ่านองค์การนะฮะเริ่มสวดเจริญพุทธมนต์
ค่ะ
โดยพระพิธีกรรม นะครับพระพิธีธรรมจากจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่พิธีพุทธภิเษกมีเกจิอาจารย์นะครับในจังหวัดพิษณุโลกในจังหวัดพิจิตร
อืม
นะครับในจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
ในจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยเดินทางมาหลายรูป
ค่ะ
นะครับลพบุรีบ้านผมก็หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐินก็มานะครับ
ค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีพุทธภิเษกวันแรกแล้วเนี่ยนะครับก็มีพิธีสวดนพเคราะห์นะครับกับหลวงพ่อท่านพระครูวัดป่าภาวนาท่านพระครูภาวนานะครับวัดป่าธรรมโสพล
อืม อืม
นะครับก็พิธีสวดนพเคราะห์เนี่ยนะครับก็เป็นพิธีกรรมที่เสริมบุญเสริมบารมีนะครับให้กับตัววัตถุมงคลเองกับผู้ร่วมพิธี
ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีพ่อค้าประชาชนมีข้าราชการมาร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะครับ ในวันแรกเสร็จสิ้นไปก็วันที่2นะครับวันที่2นี่ถือว่าเป็นโอ้โหวันสุขดิบไม่ขออภัยไม่ใช่วันสุขดิบเขาเรียกวันไฮไลท์เลย
อืม
เกจิอาจารย์มาเยอะ นะครับเยอะมากๆหลวงพ่อสิริวัฒตาลหลวงพ่อชำนาญหลวงปู่สวง
อืม อืม
หลวงพ่ออะไรที่คุณ
หลวงพ่อเร่ง
หลวงพ่อเล่ง
วัด อุทัยธานี
หลวงพ่อเล่งอุทัยธานีนะครับแล้วก็โอ้มีเกจิหลายรูป
ค่ะ
นะครับ หลวงพ่อพูนวัดไผ่
บ้านแพน
หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงนะครับแล้วก็
ค่ะ หลวงพ่อสิริ
หลวงพ่อสิริหลวงพ่อเพี้ยน
ค่ะ
นะฮะโอ้เยอะเยอะแน่นแบบมาคือต้อง
ค่ะ
คือเหมือนกับแบบต้องแบ่งกันอ่ะคือท่านนั่ง2
ใช่
ชั่วโมงเสร็จมีอีกรูปนึงนั่งต่อ
หลวงพ่อแขก
โอ้หลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์
ใช่
นะครับโอ้นั้นอันนั้นดังในพิษณุโลกมากนะฮะเกจิอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังมาก
พระครูพิทยาวัดหนองดงก็มา
อ๋อ
อ่า
ท่านอาจารย์วัดหนองดงนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์วัดหนองดงท่านก็มา
นะครับก็มีพระเกจิอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็พิธีพุทธภิเษกในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นระดมเกจิอาจารย์มากที่สุดเลย
ค่ะ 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 อืม
นะครับรวมไปถึงพระพิธีกรรมพระพิธีธรรมนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์นี่มาเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกับวัฒนสูตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจริญมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะฮะมนต์สูตรมหาสมัยสูตรอะไรพวกนี้เต็ม
สวดกันทั้งวัน
สวดทั้งวันสว
ยันค่ำ
ดทั้งวัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็พิธีเสร็จสิ้นลง ดับเทียนชัยเนี่ยเวลา 17:19 น.ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
17:19 น.ก็มีหลวงพ่อแขกเนี่ยดับเทียนชัย
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหลวงพ่อเจ้าคุณดับเทียนชัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ท่านใดที่จองวัตถุมงคล นะครับก็เริ่มรับได้เมื่อไหร่คุณวด
ก็ตอนนี้เริ่มทยอยรับได้แล้วค่ะคุณเดชค่ะที่วัดใหญ่ก็สามารถที่จะรับได้แล้ว
วัดใหญ่ก็สามารถรับได้แล้วนะครับแล้วก็จองที่เซเว่นอีเลฟเว่นล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อไปเพื่อให้มารับพระนะคะแล้วก็ถ้าเกิดรับแล้วเนี่ยนะคะพระไม่สวยหรือมีตำหนิอะไรเงี้ยคุณเดชก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ
ติดต่อกลับไปนะฮะ เปลี่ยนได้คือมีกันไว้สำรองไว้ให้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่อยู่ในจำนวนนั่นแหละอยู่ในจำนวนที่การจัดสร้างแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านใดที่ เสียดายยังไม่ได้จองก็ขอเรียนเชิญผมขออนุญาตนะคุณผู้ชมคุณมดเนี่ยยังเหลือไหมยังเหลือไหม
ค่ะ ค่ะ พระทุกองค์ มีค่ะของมดมีประมาณเหลือประมาณสัก2-3องค์ได้มั้งคะ
เหรอฮะนะฮะก็
ค่ะพระทุกองค์นะคะมีโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับหมดค่ะคุณเดช
มีอกเราด้วยมีอกเราตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ นี่ทีมงานนะฮะนี่นี่พระพุทธชินราช
อ่า อันนี้5 นิ้วค่ะคุณเดช6,500
นะครับ
บาท
แกะพิมพ์โดยช่างชาวพิษณุโลกเลยนะโรงงานก็ชาวพิษณุโลกเลยอันนี้เป็นด้านหลัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเนื้อโลหะปิดท้องนะครับปิดทอง
เป็นเนื้อโลหะแล้วก็ปิดทองแท ใช่ค่ะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับบารมีหลวงพ่อชินราชนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีไว้ในบ้านเรือนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับไอ้คุณคนพิษโลกนี่คุณมีไหมเนี่ย
มีค่ะที่บ้านมีค่ะ
มีขนาดกี่นิ้วเนี่ย
อันองค์ใหญ่เลยอะค่ะ
9 นิ้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็
สมัยก่อนนะสมัยก่อนเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วคุณเด็ด
ครับผม
องค์ละ5,000พ่อมดเช่ามาให้5,000
เดี๋ยวนี้
บาท
มาระเบียงว่ะ
ไม่ใช่มาระเบียงค่ะมาจากที่ของวัดใหญ่เลยอะค่ะ
อ๋อวัดใหญ่นะฮะ
ค่ะ5,000 บาทเองสมัยก่อน
ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันพิธีพระทุกองค์นี่อยู่ในมณฑลพิธีหมดเลยนะ
ค่ะ
ฮะ จัดเรียงไว้อย่างสง่างามแล้วก็เด่นชัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะลายล้อมด้วยสายสิญจน์นะครับเรามีพระเกจิอาจารย์เนี่ยเอาได้เรียกได้ว่าคือ พระทุกองค์นี่โดนพรมน้ำมนต์หมดอ่ะเพราะว่าพระถูกจัดเรียงไว้เนี่ยในรูปเนี่ยนะฮะถูกจัดเรียงไว้เต็มไปหมดเลยนะฮะอยู่ทุกองค์เลยนะฮะมี
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะอยู่กลางวิหารเลย
อยู่กลางวิหารต่อหน้าพระพักตร์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับแล้วก็มีผู้คนเนี่ยมาร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมายมีเกจิอาจารย์มากมายนะครับถือว่าเป็นพิธีที่เป็นมงคล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็ที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะก็
ค่ะ
เหมือนกับมีเมฆ
อากาศ
ตอนบวงสรวงอากาศดี
อากาศครึ้มอากาศดีทั้งวันเลยนะคะฝนก็ไม่ตกด้วยนะคะใช่ตกกลางคืนแต่กลางวันไม่เคยตกเลยนะคุณเด็ดเนาะ
ทั้งวัน ฝนไม่ตกฮะนะครับ ครับใช่ครับนะครับตอนประกอบพิธีพุทธาภิเษกนี่ก็มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่นะครับตอนกล่าวบวงสรวงนี่โอ้โหเมฆปุ๊บมาบังพระอาทิตย์เลยนะครับก็สร้างความร่มเย็นและมีลมพัดเย็นสบายตลอดพิธี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะตอนบวงสรวงนี่คุณเดชจะอยู่ด้วยทุกครั้งเลยตั้งแต่เช้านะคะ
นะครับ อยู่ฮะเพราะผมถือกล้องคุณอู้ไว้ฮะ
ค่ะ <laughs> ต้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ต้องถ่าย รูปฮะ
ค่ะ
หายไม่ได้ฮะตัวเองฮะหายไม่ได้ฮะต้องอยู่
ค่ะ ต้องถ่ายรูป
ให้เห็น ต้องถ่ายรูปเพราะว่าต้องจับ ทุกอิริยาบถทุกจังหวะ
ค่ะอืม
เราจะต้องถ่ายรูปทุกจังหวะว่าในพิธีมีอะไรบ้างแต่มีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมแวบๆไป
ค่ะ อ๋อรถ
รถผมเสีย
ค่ะรถเสีย
แค่ <laughs> นั้นเอง
ป้ายแดงค่ะรถป้ายแดงเสียค่ะไม่อยากจะบอกว่ายี่ห้ออะไร
<laughs> แบตหมดเปิดไฟแล้วแบตหมดได้คุณมดนี่แหละช่วยกัน
ค่ะ
นะฮะไปตามช่วงตามช่างมาก็ต้องขอบคุณคุณมดไว้ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ได้คุณวันนั้นรถผมสตาร์ทไม่ติด <laughs> เอาคุณผู้ชมนะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมาย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ
จากตำนานบันทึกจารึกประวัติศาสตร์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่า งามที่สุดของแผ่นดิน
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธชินราช ซึ่งได้รับการกล่าวขนานนามว่าเป็นพระพุทธรูปที่งามที่สุดของแผ่นดินไทย
ด้วยพุทธลักษณะที่งดงาม ลักษณะขององค์พระเส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย จึงกล่าวได้ว่า องค์พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าของแผ่นดินไทยโดยเฉพาะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งทุกครั้งที่พระองค์ออกศึกสงคราม จะต้องไปกราบนมัสการขอพรพระพุทธชินราช ให้บังเกิดชัยชนะในสงครามทุกครั้งที่ออกศึกก็จะประสบชัยชนะ หลังจากกลับมาทุกครั้งก็จะต้องมากราบนมัสการ เป็นความผูกพันระหว่างพระนเรศวรกับองค์พระพุทธชินราช ที่เป็นทั้งจอมราชันในทางโลกและทางธรรมของเมืองพิษณุโลก จึงเป็นที่มาของการหลอมรวมครั้งยิ่งใหญ่ ของพุทธศิลป์และนวัตกรรมการผลิต สู่พุทธปฏิมากรรมล้ำค่าของแผ่นดิน ควรค่าแก่การสะสม เหรียญพระพุทธชินราชรุ่น จอมราชัน เหรียญหล่อฉลุ4 มิติ จากการประกอบเหรียญ3 ชิ้นส่วน ด้วยงานศิลปะแบบช่างทองโบราณที่ละเอียดประณีตและทรงคุณค่า ผสานกับเทคนิคชั้นสูงและเทคโนโลยีทันสมัยของการผลิตในปัจจุบัน
คือเราจะต้อง ไปดูก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการออกแบบ วัตถุมงคลเหรียญของพระพุทธชินราช เขาได้มีการออกแบบไว้ในลักษณะอย่างไรบ้างต้องศึกษาในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ว่ามีวิวัฒนาการของการออกแบบเนี่ย ด้วยเทคนิคด้วยรูปแบบด้วยวิธีการอย่างไร แล้วเราจะทำยังไงให้การออกแบบในครั้งนี้ ไม่เหมือนของเก่า และก็ไม่ใช่ใหม่จนรับไม่ได้ ให้อยู่กึ่งกลางระหว่างยุคสมัยให้เป็นวัตถุมงคลที่ร่วมสมัย ให้มีความงามตามอย่างองค์พระพุทธชินราชองค์จริง
คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปในชินราชรุ่นนี้นะคือใส่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามีอยู่เข้าไปในงานนี้นะฮะและอีกอย่างประกอบกับว่าชินราชเนี่ยเป็นพระที่สวยงามเวลาเราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันไม่มีอะไรที่มันขัดกันเลยทุกอย่างมันลงตัวเป็นงานที่เราภูมิใจที่สุด
เนื่องจากการออกแบบที่ซับซ้อนในกระบวนการผลิตเหรียญจึงจำเป็นต้องใช้ช่างฝีมือดีและเทคนิคระดับสูงเข้ามาช่วยเพื่อให้ได้งานผลิตพระที่เป็นสุดยอดเหรียญแห่งยุคและควรค่าแก่การบูชา
ด้วยแนวคิดของผู้สร้างที่ต้องการผลิตเหรียญที่ไม่ซ้ำแบบเดิมในอดีต และมีเอกลักษณ์เฉพาะที่งดงามตามศิลปะของพระพุทธชินราช จึงเลือกใช้เทคนิคการผลิตด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือที่ดีที่สุดในประเทศไทย ด้วยความทันสมัยและเทคนิคใหม่ของงานผลิต ผนวกกับการแกะด้วยมือแบบโบราณจึงได้เหรียญหล่อฉลุ4มิติ ที่มีเทคนิคการสะท้อนเงาของยันอกเหล่า และพระคาถาพุทธสังมิ รวมถึงพระคาถาพรหลวงพ่อพระพุทธชินราช ทั้งสามส่วนนี้นอกจากจารึกอยู่ที่หลังองค์พระพุทธชินราชแล้ว ยังสะท้อนไปที่แผ่นหลังของเหรียญ รวมถึงความงดงามของรูปเทวดาโปรยดอกไม้ ที่ใช้เลเซอร์แกะสลักบนเหรียญ เป็นนวัตกรรมใหม่ของการผลิตเหรียญที่งดงามควรค่าแก่การสะสม
เหรียญหล่อฉลุสี่มิติ พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้ รายได้ส่วนหนึ่งจากการสั่งจองนะครับ จะนำไปสมทบทุนในการสร้างวัดใหม่ ในการอุปถัมภ์ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและอีกส่วนหนึ่งนำไปสมทบทุนในโครงการเพชรยอดมงกุฎการแข่งขันทางวิชาการของนักเรียนทั่วประเทศ เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาของเยาวชน และการสร้างถาวรวัตถุสืบทอดไว้ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับ
สอบถามและสั่งจองได้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ทำการไปรษณีย์และหน่วยรับจองทั่วประเทศ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะ เนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียว สีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้ว ท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทับราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมาก หรือถ้าเทหล่อออกมาแล้ว ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันปี 2555 จึงนับว่าต้องเป็นตำนาน เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้าอกเหลาหน้าฐานปี 2485 วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียวจำนวนเพียง 50 องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ 500,000 บาทมาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน นอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตาพร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี 2485 มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่ 3 กำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี 2555 ปีมะโรง จึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษกณวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก วัดไตรมิตร วัดเอี่ยมวรนุช เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขา ศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ
จากตำนานบันทึกจารึกประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่า งามที่สุดของแผ่นดิน ถ่ายทอดเส้นสายลายพุทธศิลป์อย่างวิจิตรบรรจง สู่พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สุดยอดนวัตกรรมการผลิตและเทคนิคพิเศษขั้นสูงสุด งดงามล้ำค่า ออกแบบแกะพิมพ์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์3มิติผนวกกับงานศิลป์แบบช่างทองโบราณแกะสลักอักขระพระคาถาและยันอกเหล่าด้วยระบบเลเซอร์จนเป็นเหรียญหล่อฉลุ4มิติพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน สอบถามและสั่งจองได้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำการไปรษณีย์และหน่วยรับจองทั่วประเทศ
มูลนิธิกาญจนบารมี และกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททอง และมหาพุทธาภิเษกณ วัดโสธรวราราม รายได้สมทบทุน โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม แก่สตรีกลุ่มเสี่ยง และด้อยโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ สั่งจองได้ที่กรมอนามัย และธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ งดงาม ล้ำค่า มหามงคลแห่งยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และทรงพระราชทานนาม พระพุทธเมตตาเสนานาถ จัดสร้างโดยกองทัพบก เพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สั่งจองได้ที่ธนาคารทหารไทย กองทัพบก และหน่วยทหารทั่วประเทศ มหาพิธีพุทธาภิเษกณพุทธมณฑล 3 วัน 3 คืน